ขอเสียงปรบมือกับการแสดงโนราของเราด้วยนะครับขอเชิญรับชมได้เลยครับ
Now let's welcome our performers.
ทุกท่านครับและนี่คือการแสดงโนราครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงของเราทุกๆท่านด้วยนะครับ
Biggest round.
ได้เวลาที่เราจะไปสนุกจะไปโดดกันต่อกับศิลปินคนแรกของเรากันแล้วอ่ะทุกคนจะสนุกเนี่ยมันต้องลุกขึ้นยืนสัก หน่อยได้ไหมฮะ
Let's stand up. It is time we are waiting for. Our concert is about to begin.
เออ ลุกขึ้นยืนแล้ว
我们的演唱会现在就要开始了，所以大家站起来。
นี่ยืดเส้นยืดสายรอเลย <laughs> นั่งมานาน
เตรียมโดดนะคะ เตรียมโดด
ว่าเดี๋ยวคุณจะต้องแอโรบิกกับคุณ MILLI ด้วยนะฮะ
แน่นอนค่ะ โห เพลงมันขนาดนี้ไม่เต้นไม่ได้นะคะ
พร้อมไหมพร้อมไหมจ๊ะพร้อมไหมครับไอคอนสยาม
พร้อมไหมคะ
สุดยอดสุดยอดเอาละทุกคนฮะถ้าวันนี้ทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับผมจะพาทุกคนไปพบกับความมันกับศิลปินคนแรกของเราเดี๋ยวขอเสียงทีเดียวเอาแบบจัดเต็มมาเลยนะจะได้อุ่นเครื่องกันหน่อยฮะ
All right, now let us hear you.
และ เราไปพบกันเลยครับกับคุณ MILLI
Melly!
ได้งานร่ำรวยถูกหวยเส สาธุ สาธุได้เงิน ได้ทองคู่ครองเส สาธุ สาธุโควิด ไม่เป็นร่มเย็น สาธุ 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 กราบสวีดาสวัสดีทุกท่านเลิกงามยามดีกับเพลงนี้นะท่านโอ้มากันมากเลยกับใจหายและนั่นหนูมีปัญหามากเลยกับชีวันเข้ามานั่งเกานั่งคันหายใจไม่สะดวกเลยคิดอะไรไม่ออกเลยสักอันอ่านไม่ออกคนนั้นไม่สนแค่บอกให้อินเทอร์เน็ตช่วยทำป้าเชื่อไหมหลวงพี่ตั้มเก่งรวยได้พันล้านเนี่ยก็เพราะหลวงพี่ตั้มรู้หลวงพี่จมน้ำแคล้วคลาดลงมาได้สมติพอกันพระองค์เปลี่ยนหลวงพี่ตั้มเปลี่ยนเปลี่ยนหลวงพี่ตั้มเปิดจองตั้งเสริมความมั่งคั่งยากยงมาเลือกตั้งเปลี่ยนหลวงพี่ตั้มเสริมดวงเสริมนั่งตัวเด่นพลาสติกบริษัทอย่าลองน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหลขอชนะที่สิ่งของปีไม่ใช่ไม่มีพันตกมงคลสมัยห้าสิบปีจุกจุกเพิ่มอายุไขระวังคำร้อนจะบนรถไม่ไหลไม่ยากโยมมันหักความตัวได้ไหมไปที่ค้างลองหลับไหลครบถ้วนสรรพคุณหาซื้อที่ไหน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ให้สังเกตราคายังเป็นเลขมงคล
เข้ามาทำจิตอธิษฐานผมจะแก้ทุกปัญหาหากท่านมีปม เข้าออกจากเดินบนพื้นออกยืนบนน้ำเพราะอำนาจอาคมร้อนอีกแรงอีกด้วยพลังแห่งไฟด้วยด้วยอำนาจแรงลมอย่าเชื่อมันไม่เจ็บแทงไม่เข้ามึงลองดูเอางานพิสูจน์เอามีดมามึงจะกู ขายของจริงระดับตำนานอีกที
เลือดกูมาแล้ว เป็นไรไหม
เป็นไหลเป็นทางเลยเลือดไหลเป็นทางเลยอาจารย์
เดี๋ยวกูมา ไปปฐมพยาบาล
ได้งานร่ำรวยถูกหวยสาธุสาธุได้เงินได้ทองคุ้มครองสาธุสาธุโควิดไม่เป็นร่มเย็นสาธุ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  Everybody put your hands together like this, like this, like this, and say สาธุ สาธุเซสาธุสาธุเซสาธุสาธุ one two three let's go กูกูกูทำกูทำงานคนเราตัวไก่ค่ะเราว่าจะอะไรจะติดที่เราจะกับปุญญาโหติทะลุกาปฏิกุสิชติวะอัตหิอัตโนดาโช ใช่มันก็พร้อมกูกูด้วยไง อ่าฮะโอเคขอบคุณนะ Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. เอา hand hand shake your booty, shake your hand, shake your booty, shake your ass, shake เอา shake shake แม่อาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วน MILLI นั้นอยู่จรัญทบุรีเอ๊ะเอาเฮ้เฮ้เออ เอ้ย ต่อไปนี้ขอให้ everybody say hey เอา hey everybody มาหมุนกันนะ สับไป โอ้ ใจเอ้ยใจเอ้ยใจเอ้ยจะเซ่เซ่เอาเซ่เซ่เออเออชาเออเอ้ยเออเออชาเออเอ้ยเป็นไงมาไงแล้วยังไงบ้างโตขึ้นทันควันสวยมันทันตา มีแฟนหรือยังล่ะ มีแฟนหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่มีมาได้แม่จะหาให้ มองมองอยากจะได้คนนี้มองมองอยากจะได้คนนี้ ดูสิดูสิพี่อยากได้คนนั้นที่จะมีผัวแต่ยังไม่ค่อยชัวร์ถ้าไม่ดีกว่าเลยเลยจะมัวช่วยจะมีแฟน is too crazy to hand บางคนเขามามันแมนบางคนเขามา respect บางคนเขามันจะแค่กูจะ choose มามีมีทั้งหนุ่มมีทั้งสาวมีทั้งดำมีทั้งขาวมีทั้งแซ่บมีทั้งยาวมีทั้งเลวเป็นกระเป๋ามีทั้งกินที่จ้าโอ้แม่ให้ให้มี now put your hands up put your hands up in the air put your hands up in the air. Say what? Come on. Shake your booty, shake your ass, shake your booty, shake your ass, shake, เอา shake, shake, เอา shake, shake ไออาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วน MILLI นั้นอยู่จรัญทบุรี หากใครได้ยินโปรดฟังทางนี้ now everybody say hey เอา hey hey เอา hey hey yeah อยากมีที่รักอยากมีที่พักใจอยากมีที่พักไหล่อยากมีที่พักฟรี ไม่ทำงานทำการเลยเหรอลูก หนูชอบของฟรีค่ะคุณแม่ค่ะอยากมีแฟนผิวคล้ำหนูไม่ชอบคนขาวชอบคนขายาว แม่ขี้มันเหม็นนะ ฟังก่อน ค่อยๆฟังชอบขี้เกรงใจแล้วไม่ขี้รำคาญแล้วไม่ขี้เกียจค่ะชอบทีเป็นที ที่เป็นที่เป็นทาง เป็นอย่างนี้ ผู้ชายดีๆ ให้เขาคอยเราด้วยอย่าคอยแทงแต่หูให้คอยแต่หึงคลึงแต่ มาแล้วคุณแม่มาแล้วยัง หินอ่อนในกระไดมาดินไอจะเจ็บเข่าตั้งแต่จนถึงเสาเขาก็เหงาทุกวันสิ ไม่ได้ ชวนชิดเลยนะลูก เด็กที่ชอบคนรวยเปลี่ยนมาชอบคนหล่อจะชอบใครดีหนอจะชอบคนดี Put your hands up. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Say what? Come on. Shake your booty, shake your, shake your booty, shake your. หายอาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วน MILLI นั้นอยู่จรัญทบุรี หากใครได้ยินโปรดฟังทางนี้ Now everybody say hey เอา hey hey เอา hey hey ใครมีมะกรูดมาแลกมานะใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขย มีหนุ่มเจ้าชู้เอ๋ย ยกมือมาเลย Put your hands up. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Say what? Come on. Shake your booty, shake your, shake your booty, shake your ass. หายอาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วน MILLI นั้นอยู่จรัญทบุรี หากใครได้ยินโปรดฟังทางนี้ Now everybody say hey. สวัสดีค่ะมิลลิค่ะ ข้างหลังเปียกมากนะคะ หันไปมองหน้าเมื่อกี้ลืมตาไม่ขึ้นเลย อ่ะค่ะ ขอกินน้ำหนึ่งทีนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ พี่มีปืน หนูก็มีนะคะ คือไม่ได้หิวน้ำอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ารบกวนไม่ฉีดเข้าปากนะคะ ยังไงมีน้ำส่วนตัว เดี๋ยวเดินกลับขึ้นมากินบนเวทีได้นะคะ ใครยิงมายิงกลับแล้วค่ะคุณแม่ ยิงที่ยิงดีๆนะคะ อย่าลิงโดนขนตานะคะ มันมีมันมีขนตาปลอมอยู่ อะถ้า ถ้าถามว่าเล็งตรงไหนได้บ้างเอาตรงนี้ก็ได้ เออ เลิศว่ะ เพลงต่อไปนะคะ เป็นแบบว่าในสงกรานต์วันนี้ อาจจะยังไม่ต้องเต้นกันบ้าง เพิ่งหกโมงเองทุกคนยังมีสติกันดีอยู่เนาะวันนี้เนาะ งั้นเราเริ่มจากเพลงช้าๆร้องเพลงไปด้วยกันนะคะ กับ The Weeknd ค่ะ I think I lose my mind when I saw you dancing. Walk up High, staring at me fine, and you take me to the backseat. You're right, I'ma make it good every night. You're right, every freaking night, just you and I. You're right, no, I don't want this love and what it's like. You're right, my love, you're always right, my love. Waiting for you, bang, bang, bang. You're so sexy, lingers on me. Speak out the thought now, sorry, really hard, but you only call. Say what? You only love me when you freaking. You got me jumping off the deep end. You only call me on that. You only call me on that. You only call me on that. Call me when you're lost, call me when you're down, call me when you're freaky, when you're honey, when you shout. Out it, out it, out it, out it, เธอจะการจะ broke, 'cause you can count on me, rock on me, tie me up, I'll let you. When you stop, call me, hang on, you ready to talk to brother. I love you, baby, what's going on, honey? I'm sorry, yeah, my fault, I never stop. Just swallow your pride to do let it top of you. 'Cause I don't wanna be your part-time love, and I wanna make it. ยอมเธอไปแล้วหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่างตามที่เธอต้องการ Waiting for you, bang, bang, bang. The smell sexy lingers on me. Speak out the tongue now, sorry, very hard, yeah, but you only got you only love me when we freaking. You got me jumping off that. You only call me on that. You only call me on that. You only call me on that. Never stop feeling for you. You never stop feeling my head, my heart is stopping and forgetting you were dead. I want you hurt. I wanna go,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  wanna go out from the freaking roof right now. Need to cut down, see the finish out. Yeah, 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 yeah. Ooh, no. Freaking, yeah. Deep end, deep end. All night, all night. Waiting for my phone to ring. Need to my love in my dream. Oh, now. I saw I saw <coughs> โอเค วันนี้วันสงกรานต์ใช่ไหมคะ เรารู้ว่า มันเป็นวันปีใหม่ไทยนะเอาขอเสียงคนไทยหน่อยค่ะ And I know, and I know this is the iconic Icon Siam. I know that have an international fans. ขอเสียงเออ you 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 listen to me first. Let me let me let me say make some noise if you ฝรั่ง <laughs> So งั้นวันนี้เราจะเป็น bilingual นะคะ โอเค อุ้ย international สงกรานต์ Day อะเอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยคะเรานับเลขกันได้ใช่ไหมคะ นับ สิบ เก้า แปด เจ็ดฝรั่ง you know you know like uh counting a number like ten nine wait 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 <laughs> ten nine eight seven six five four three two one uh so today we're gonna count in English together. Okay, everybody ready? Let's do it. ten nine eight seven six five four three two one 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 one. This song called seventeen minutes. Everybody listen together. หนึ่งนาทีเห็นเธอเพิ่งตอบแชทส่ง notification แป๊บหนึ่งบอกตัวเองว่าอย่าไปโฟกัสสี่นาทีทำไมมันนานจังห้านาทีลุกขึ้นไปกินน้ำวิ่งรอบบ้านก็ยังนึกถึงเธอเจ็ดนาทีมองนาฬิกาพลา This is not a one. ยังไม่ถึงเวลาตอบสิบนาทีร้องเพลงจนหอบสิบเอ็ดนาทีอย่าเพิ่งไปสิบสามนาทีอ่ะโอเคอีกสี่นาทีอ่ะโอเคสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดฉันจะตอบอีกใน Let's do it สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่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 งสิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหนสิบเจ็ดนาทีที่เธอไม่ฟังไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอที่จริงฉันเองชอบเธอมากเหลือเกินจะทนแต่ฉันเองก็กลัวเธอจะไม่คิดเหมือนกันว่าเราก็เป็นแบบนี้มัวแต่ได้เจอทุกทีแล้วเมื่อไรจะได้คุยเล่นแต่เช้าแบบนี้ไม่หากันนานสักทีก็คงรอแล้วนับว่าสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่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 งสิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหนสิบเจ็ดนาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็ ไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ ขอเสียงดังให้กับจอห์นมือกีตาร์ของเราหน่อยค่ะ ก็เป็นเพราะเธอกับฉันเราต่างกันทำให้ชัดเจนแต่สุดท้ายก็เป็นฉันที่ต้องช้ำแต่ สิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่า สิบเจ็ดนาทีที่โทรไปไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอต่อเธอ สิบเจ็ดนาทีที่ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหนสิบเจ็ดนาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอต่อเธอ Yeah.